สวัสดีครับพี่แคทนี้เอ้กลินกินโอ้โหคนดูเยอะเลยเขินเลยเนี่ย <laughs> โอ้หสวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีน้องแบงค์นะครับคิดถึงสิครับสวัสดีนะครับทุกคนที่ไก่สวัสดีครับก็ ไม่มีอะไรวันนี้ก็จะมาบอกว่าครบหนึ่งล้นแล้วขอบคุณทุกคนมากๆอันนี้อันนี้พูดจริงๆพูดจากใจก่อนเลยแล้วกันว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดแล้วก็แบบขอบคุณที่แบบคอยซัพพอร์ตกันมาตลอดคือเอาจริงๆมันมีความหมายมากๆแล้วก็มันคือกําลังใจในการที่เราทํางานอยู่ทุกวันนี้จริงๆก็อยากจะบอกคือคือบอกตลอดแหละแต่ว่าก็ อาจจะไม่มีโอกาสได้บอกแบบนี้เนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศมาไลฟ์บ้างนะครับสวัสดีนะครับทุกคนขอบคุณมากมานะครับก็ยังมีแฮชแท็กนะครับเข้ามาเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแฮชแท็กหนึ่งเอ็มคีอันะฮะก็อย่าลืมมาเล่นกันเดี๋ยวเข้าไปดูเขินเขครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากมากนะครับ พี่เก้านี่ไม่รู้ว่าเติมเน็ตหรือยังนะฮะเห็นแอคทีฟตอนเช้าตอนนี้จะไม่แอคทีฟเสื้อโค้ทอยู่บ้านให้ดูหน่อยนี่แจ็กเก็ตใส่แจ็เก็ตใส่แจ็กเก็ตอ่ะก็ไหนไลฟ์นี้เนี่ยเราก็จะมามีของแจกครับผมมีของแจกครับมีของแจกนะครับพี่ไม้ไลฟ์นี้นะฮะเราก็จะมา สปอยกันนิดหนึ่งในในกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณก่อนขอบขอบคุณจริงๆนะครับหนึ่งล้านแล้วขอบค like, ุณมากๆนะครับพี่ต้องต้องมาถ่ายรูปให้ผมแล้วล่ะหนึ่งล้านเนี่ยเขินรเขินสี่อ่าก็เออเราจะมาสปอยกันนะครับผมกับโปรเจกต่อไปก็คือโปรเจกโฟโต้บุ๊กนี่โดนพิจารตียนะ เออสือเอโตบุกนะครับบอกเลยว่าคือคือตอนนี้มันมีไอเดียอยู่ในหัวแต่ว่าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะทําออกมาได้มากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเอาเอาเป็นว่าจะทําให้เหมือนเราได้นั่งคุยกันแบบนี้เลยก็ว่าได้เออสปอยเขินนะะก็ก็ ประมาณนี้ประมาณนี้ขอลาเดี๋ยวพี่จัดตีนะครับผมก็มีทีมงานคุณภาพมาขอช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็มีทั้งดีไซเนอร์มากมายดีไซเนอร์ก็ก็มีทั้งอิลลัสเตอร์ดีไซเนอร์แล้วก็มีทั้งคอสตูมดีไซเนอร์อุ้ยมีเยอะมากมีพี่การมาถ่ายให้เฮ้ยใครเขียนว่าใครอยู่ข้างหลังคุณนะ่ะเอ้ยหลอดเลยนะเนี่ยไม่มี ไม่มีอย่ากแกล้งกันกลัวอยู่นะก็ประมาณน,นี้แล้วก็ช่วงนี้ก็อยากให้อันนี้อันนี้พูดจริงๆว่าอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีนะครับก็คือยิ่งช่วงนี้มันก็สถานการณ์แบบนี้เนาะก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ดูแลตัวเองดูแลคนรอบข้างเราด้วยนะครับผมแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อคนรอบข้างต่อสังคมด้วยนะครับอันนี้พูดจากใจเลยนะเพราะว่าเพราะว่า สถานาการณ์มันก็โหดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ฉีดวัคซีนมีคุณภาพเมื fit, นะ่อไหร่เนาะก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยถ้าการบริหารจัดการมันยังขนาดนี้อยู่ก็นะแต่ก็สู้ๆนะครับผมผมเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ด้วยกันเนาะก็เนี่ยเนี่ยมีแต่คนแท็กไอ้เก้าก็ไอ้เก้าไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเติมเน็ตรหรือย,อยังนะครับก็ อยากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะครับอยู่บ้านนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรก็อย่าอย่าออกไปไหนเลยนะครับอืมพูดถึงกิจกรรมชนดิดหนึ่งแล้วกันว่าช่วงนี้อยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเลยตื่นมาแล้วก็กิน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 แล้วก็หิดพื้นประมาณห้าทีแล้วก็กินต่อนะครับก็เอ,อ้ยจริงๆอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันจริงๆนะช่วงนี้ก็ ดูเดือดเนาะเออมันมันดูเดือดจริงๆเ mm. ขินนะนั่งคุยคนเดียวอ่ะ mm. มีใครอยากพิมพ์อะไรไหมพิมพ์เข้ามาได้ส่วนโฟโต้บุ๊กเนี่ยบอกเลยว่าเดือดเดือดเลยนะฮะคิด mm. ถึงทุกคนนะครับ mm. ก็หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็ววันเนาะ mm. ก็หวังว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่อดูจากตัวเลขแล้วก็กับรัฐบาลของไทยแล้วก็นะก็นะอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็เหนื่อยๆกันนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะผ่านไปด้วยกันเนาะก็มาฉลองหนึ่งล้านกับทุกคนแบบ social distancing อ้ยคุณสวัสดีนะครับคุณบอย <laughs> นะฮะไอ้ที่พูดถึงงั้นไหนๆก็พูดถึงสิ่งเหล่านี้แล้วก็ฝาก international fans ก็เอ,อย้ยจัดดูอยู่ครับอย่า <laughs> บอกนะ,ะบอกสปอยไปน,นิดเดียวสปอยไปน,นิดเดียวนะครับก็ <laughs> <laughs> uh, to you guys international fans uh, we have reached one millions yay Thank, thank, thanks a lot for you guys. Thanks for all your supports, and it really means a lot to me. Right? Every time I'm down or, or I'm tired or exhausted, you guys are the main source of energy for me. So thank you very much. And the situations now, like the pandemic situation, is so intense, right? So I hope you guys stay safe and take good care of yourself. Take good care of your health and i hope you guys can stay happy and i hope we wish and wish that we could meet up soon like very soon even earlier All right so you guys stay safe and and i hope this situation will get passed soon everything will be better thank you very much ก็เขินอะไม่เคยไม่ทเลยนะก็ยังก็อยากฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองเนาะแบบดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีครับไม่มีอะไรเลยเหมือนเหมือนมายัดนั่งยิ้มให้ทุกคนดูแล้วก็สำหรับติ๊กต็อกเนี่ยก็ถ้าใครมีอะไรเสนออยากให้ผมทำก็ส่งกันเข้ามาได้ ส่งมาให้ที่จัดก็ได้แล้วเดี๋ยวผมจะเข้ามาดังดูว่าทำมนไหนดีก็ก็ยังเขินอยู่นะยังไม่ชินนะติ๊กตอ็อกแต่ก็ <c oughs> <c oughs> ยังไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมฉลองกันก็ครบหนึ่งล้านแล้วนะครับผม <c oughs> ขอบคุณทุกคนมากมากเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดีใจที่เราได้โคจรมาพบกันไม่ว่าเราจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ตามก็ ม่ว่าจะเจอก ER ัน네ตั้งแต่แรกหรือว่าจะเจอกันตรงไหนจุดไหนของชีว <mind> ิตก็ตามแล้วก็ต่อจากนี้ไปก็จะได้เดินต่อไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับเต้นให้ดูเลยเหรอเต้นให้ดูเลยเหรอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวมีเต้นไก่ก้าวด้วยเดี๋ยวรอดูนะครับขอบคุณมากๆนะครับทุกคน thank you very much and ผู้จัดการน้องอัพหล่อมากได้ข่าวมาโอ้โหหล่อจริงๆคนนี้คือดาราของดารานะครับผมก็สุดยอดไหนลองดูสิไหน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 ก็ก็อย่าลืมนะครับทุกคนขอให้ stay safe นะครับแล้วก็แล้วก็ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับผมกินน้ำเยอะๆนี่กินน้ำเยอะๆนี่เรื่องจริงแล้วก็กินพวกวิตามินกินอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเป็นห่วงนะครับสอนพี่เก้าเต้นไม่ได้ครับพี่เก้าเป็นคนสอนผมเต้นนะครับลองดูนะครับสวัสดีกับคุณเบสแอนเคนะครับอยู่ไหนอะหาไม่เจอแล้วอะไม่ไหนแล้วอะสวัสดีคุณเบสนะครับสวัสดีคุณเบสนะครับผมยังนั่งฟังไลฟ์คุณเล่นกีตาร้องเพลงอยู่เลยนะครับ อ่าระวังช่วงนี้ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับผมไงก็ส่งกำลังใจใทุกคนเช่นกันเหมือนที่ทุกคนเคยส่งมาให้กันละกันเนาะอ่อสู้ๆนะครับทุกคนขอบคุณมากๆวันนี้ขอบคุณมากๆจริงครับผมขอบคุณครับ thank you very much อ่ย ีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ก้าวอีกไหมก็ก็ขึ้นอยู่กับแรงผลักดันจากทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนผลักดันเราก็จะเอาไปนําเสนเอขอบคุณมากมากนะครับมากมากนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่รอบหน้านะครับเอา้ำเบอร์นายอยู่หรออยู่ไหนอ่ะมาดีมาดีส่งไปเชิญก่อน จบเซสชั่นคุยคนเดียวถ้ามันเข้ามานะถ้าคนเข้ามานะ <c oughs> ขอยิ้มแบบอะไรนะขอยิ้มแบบพันห้าหน่อยครับคือยังไง โทรนังบันายให้หมดเลยวันนี้ขออะไรให้หมดเลยใครที่อะไรมาให้หมดเลยดูพี่อับได้ทั้งวันแหมอีกสิบนาทีก็เบื่อแล้วเปล่ปาพอผมก็นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อ่ะคุณแก้าวน่าจะยังไม่ได้เติมเน็ตนะครับผมก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพนะครับพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อยอ่าคมบันวะอ่าออยาสุมีนาไซนี่นอนเลยพอพูดอื่ไมป่เป็นแล้วฟ <laughs> ิลเตอร์หูกระต่ายไม่มีอะครับถ้าถ้าอยากได้ของขออนุญาตให้ครับไปใส่อีกได้ อนะโอเคถึงเวลาแล้วล่ะ,ละสี่ทุ่มแล้วนะครับผมผมว่าผมจะต้องอาบน้ำแล้วอารู้หมดเลยว่ายังไม่ได้อาบน้ำนะครับก็ยังไงก็สู้ๆนะครับแล้วก็ stay safe นะครับผมยังไงก็หวังว่าจะได้เจอกันในเร็ววันเนาะแต่ว่าเขาก็เพิ่งมีประกาศไปนะว้า wow. นะก็หวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนะครับสู้ๆนะครับทุกคนแล้วก็ To You Guys International Fans Please Stay Safe and I hope the situations will get better so that we can meet up soon Thank you very much 안녕하세요นะฮสวันดีนะครับทุกคนมาขอตัวไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ